สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ shimono Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูนะครับ ผมเป็นไอศครีมนะครับ ผมที่ไม่อ้วนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้วัตถุดิบง่าย ๆนะครับ ผมจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย นี่นะครับผมตัววัตถุดิบตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านของเรานะครับ นั่นก็คือร้าน7-Eleven นั่นเองนะครับ ร้านนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้สั่งซื้อเครื่องปั่น evo 950 Pro ของเราไปใช้อยู่เหมือนกันนะครับ บางร้านบางสาขาก็อาจจะเห็นตัว evo 950 ของ Pro ของเราอยู่ในร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับ เครื่องทำไอศครีมของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำไอศครีมได้สูงสุดถึง 2 โลเลยนะ แล้วเราใช้เป็นเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ ผมเป็นตัวช่วยของเรานั่นก็คือรุ่น evo 850 Pro นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้สามารถปั่นสูงสุดได้ 2 ลิตรเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ โดยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบหลักๆ ที่ผมเอามากันก่อนนะครับ นี่โยเกิร์ตนะครับผมเป็นกรีกโยเกิร์ตนะครับ กล้วย 3 ลูกกล้วยหอมทอง 3 ลูกนะ ต่อมาเป็นนี่นะครับผมเป็นนม high protein นะครับผมตัวนี้เนี่ยไขมันต่ำด้วยนะคุณผู้ชม ท่านไหนเนี่ยที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพอยู่นะครับ ผมไม่อยากทาน fat ไม่อยากทานน้ำตาล ตัวนี้จะช่วยคุณได้นะครับ ลองไปทำดูกันดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเทนมนี้ลงไปก่อนเลยนะครับหอมเลยนะครับ ต่อมาเป็น กล้วยหอมเลยนะกล้วยหอมไม่ค่อยดีนะ เพราะมันเป็นกล้วยหอมจอมซน ใส่เข้าไปเลยนะฮะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในโถปั่นนะครับ เวลาเราปั่นนะครับ ผมเราใช้การปั่นแบบเบาๆพอแล้วคุณผู้ชม แค่นี้พอละ เพื่อให้เขา mix เข้ากันแบบหยาบๆพอนะครับ เห็นไหมพอมันหยาบๆก็พอแล้วนะครับ นี่มาต่อมาเลยนะครับ พอเราได้ตัว base ของเขาแล้วนะครับ แล้วเราก็เทเข้าไปอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ใส่อันนี้ กดค้างนะครับ แล้วเราเลือกมาที่ตัวของ ไอศครีมตัวนี้นะครับ กดสตาร์ทเลยคุณผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับ เรารออีก1ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ทานไอศครีมจากเวย์โปรตีนแล้วนะครับ แล้วนี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับไอติมนมเวย์โปรตีนของเรานะครับ เดี๋ยวผมลองมาตักดูนะ นี่นะครับผมก็ได้แล้วนะสำหรับไอศครีมสูตรไขมันต่ำนะครับผมไม่หวานเลยนะครับผมจากเครื่องทำไอศครีมของ shimono ตัวนี้นะครับ ท่านไหนเนี่ยที่อยากทำแบบนี้ก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานขออนุญาตไปกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ